สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับ ท่านสามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ จะมีโปรใหม่ๆนะครับสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาให้ได้ดูแบบนี้ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ยังไงแล้วฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วย iPhone 12 แน่นอนว่าผมก็จะนำราคาล่าสุดนะครับ แล้วก็ช่วงต้นเดือนแบบนี้เขาก็มีการจัดโปรลดราคาด้วยนะครับจากหลายๆร้าน วันนี้นำราคาทั้งหมดมาให้ได้ดูกันนะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปร ท่านสนใจแบบไหนนะครับ สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้ ส่วน iPhone รุ่นอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่อย่างเช่น iPhone สิบสาม นะครับ ทุกรุ่นผมก็จะนำมาอัปเดตให้ได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ ในเดือนนี้รุ่นไหนมีโปรน่าสนใจ รุ่นไหนมีโปรใหม่นะครับ สามารถติดตามได้เลยจากช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านแอป Lazada หรือว่าร้านจาก Lazada กันก่อนสำหรับ iPhone 12 ก็มีขายหลายร้านเลยนะครับ แต่ว่าร้านที่ผมเลือกมาให้ดูวันนี้เป็นร้านที่มีราคาน่าสนใจที่สุดนะครับ มาดูกันที่ร้านแรกนะครับ iPhone 12 เป็นของร้าน LazMall นะครับ ก็คือ Apple มาขายผ่านทาง Lazada สำหรับ iPhone 12 เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ตอนนี้ Lazada มีการจัดโปร Payday นะครับ ลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกา ในเรื่องของราคานะครับ ขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลดจาก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ เหลือ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่ว่าก็จะมีบางช่วงนะครับที่ราคาอาจจะถูก หรือว่าอาจจะมีราคาสูงกว่านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับโปรในแต่ละวัน ซึ่งราคาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ท่านสามารถอัปเดตได้จากช่องของเราก่อนที่จะซื้อนะครับ ซึ่งวิธีการชำระเงินนะครับสำหรับร้านนี้สามารถผ่อนได้นะครับ ผ่อนสูงสุด สิบ เดือน จ่ายเดือนละ สองพันห้าร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการจ่ายแบบเต็มจำนวน โดยที่สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี ซึ่งในส่วนของสีก็มีประมาณ หก สีนะครับ ความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิก ท่านใดสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ถ้าเราชอบค่อยทำการสั่งซื้อ นี่เป็นร้านแรกนะครับ ไปดูกันต่อที่ร้านที่สอง ร้านนี้ iPhone 12 เป็นเครื่องศูนย์ไทยเหมือนกันนะครับ มีประกันศูนย์สามารถเอาเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศ ซึ่งร้านนี้ก็เข้าร่วมโปร Payday เหมือนกันนะครับ สำหรับ iPhone 12 ขายอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน พันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินร้านนี้สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วย ท่านใดที่สนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับความจุมี หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับร้านนี้ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับจาก Lazada iPhone 12 เครื่องศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องที่ Activate แล้ว Activate ก็คือประกันจะไม่เต็ม หนึ่ง ปีนะครับซึ่งยังไงแล้วก่อนที่ท่านจะสั่งซื้อสามารถแชทสอบถามกับทางร้านก่อนได้นะครับว่าเครื่องที่ท่านจะซื้อมีประกันให้กี่เดือน ส่วนมากก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนประมาณนี้นะครับในส่วนของราคานะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด หก สี ความจุมี หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วย ยังไงแล้วถ้าท่านสนใจนะครับเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน ถ้าเราชอบค่อยทำการสั่งซื้อนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับทั้งหมดของ iPhone 12 จาก Lazada นะครับวันนี้นำมาให้ดูกัน สาม ล้าน ท่านชอบแบบไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิป ดูต่อกันที่ทางด้าน Shopee นะครับสำหรับ iPhone 12 ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทางร้าน iStudio นะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดราคาเหลือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งด้วย ในส่วนของสีมีเหลือ สี่ สีนะครับสีดำสีเขียว สีแดงแล้วก็สีม่วงนะครับความจุก็เริ่มต้น หกสิบสี่ กิก ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจาก Shopee นะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee ส่วนอีกร้านหนึ่งที่นำมาให้ดูกันนะครับก็น่าจะเป็นร้านที่ขายถูกที่สุดนะครับจาก Shopee สำหรับ iPhone 12 เครื่องโมเดลไทยนะครับ No Activate ก็คือยังไม่ Activate เลยนะครับประกันมีให้ หนึ่ง ปี ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับส่วน สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็จะเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกท่านไหนที่ชอบความจุเยอะๆนะครับสามารถเลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกได้ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วนสีมีให้เลือกครบทุกสีเลยนะครับยังไงแล้วถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อร้านนี้สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee ที่ด้านล่างของคลิป แล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอป Shopee มาด้วยนะครับเมื่อท่านกดที่ลิงก์ลิงก์ก็จะเด้งไปยังแอปที่ท่านโหลดมาจะได้ง่ายต่อการสั่งซื้อ นี่ก็จะเป็นราคาของ iPhone 12 จาก Shopee นะครับเราจะไปปิดท้ายกันที่ทางด้าน เจ ดี Central ที่นำมาอัปเดตให้ดูกันทุกเดือนนะครับ iPhone 12 ความจุ หกสิบสี่ กิกจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เจ ดี Central ลดเหลือ สองหมื่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าถ้าอยากจะผ่อนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด หก เดือนนะครับจ่ายเดือนละประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อเดือน ซึ่งสินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจากทางด้าน เจ ดี Central นะครับ iPhone 12 ความจุ หกสิบสี่ กิก สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ เจ ดี Central ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับนี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดนะครับล่าสุดจากร้านออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Shopee Lazada เจ ดี Central นะครับท่านชอบของร้านไหนก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับราคาก็จะประมาณนี้มีการลดราคาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งถ้าท่านชอบหรือว่าสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมได้นำมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 12 มีขาย สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกสำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ เริ่มต้นกันที่แบบแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับโปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพันห้าร้อย บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับถ้าท่านเลือกโปรนี้ถัดมาตรงกลางนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย โปรที่คุ้มที่สุดก็น่าจะเป็นโปรตรงกลางนะครับจ่ายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นในวันที่ซื้อเครื่องซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขาเลยนะครับดูต่อกันที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับค่าย True Move H iPhone 12 ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับเป็นความจุ หกสิบสี่ กิกในส่วนของสีมีเหลือ สอง สีนะครับก็คือสีม่วงแล้วก็สีแดง สั่งซื้อออนไลน์วันนี้ได้รับโค้ดส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือก สอง แบบนะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย โปรนี้เราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับจ่าย หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นก็รับเครื่องกลับไปใช้งานได้เลยซึ่งโปรนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่ใช้เบอร์ True Move H แบบรายเดือนมามากกว่า สิบสอง เดือนหรือว่ามากกว่า หนึ่ง ปีนะครับรับสิทธิพิเศษนี้ได้ที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับโปรนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองห หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่ายังไงรอโปรใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับจากทางด้านค่าย ทรู เชื่อว่าน่าจะมีโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าโปรต่างๆเพิ่มเข้ามานะครับยังไงแล้วผมจะอัปเดตให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ ทรู ทุกสาขาเลยนะครับเราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย ais นะครับ iPhone 12 มีเหลือสี่สีนะครับสีดำสีเขียวสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับราคาเครื่องเปล่าลดราคาเหลือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีโปรให้เลือกค่อนข้างเยอะอย่างเช่นลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะครับหรือว่าลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนของเขาซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับซึ่งก็จะแตกต่างกันไปส่วนโปร ais Best Buy นะครับลูกค้า Serenade สัญญา สิบสอง เดือนของทาง ais นะครับซื้อ iPhone 12 ได้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทโปร ais Best Buy นะครับลูกค้าปัจจุบันสัญญา สิบสอง เดือนซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ส่วนแบบที่ไม่ติดสัญญานะครับลดราคาเหลือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย แล้วก็ลูกค้าทั่วไปนะครับซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทรายละเอียดโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าท่านอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะซื้อนะครับสามารถไปสอบถามได้โดยตรงหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ ais Shop นะครับก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเลยนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 12 ที่ผมได้สรุปมาให้วันนี้นะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรการลดราคาล่าสุดก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้นะครับไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับลดราคาพิเศษสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเมื่อสั่งซื้อแล้วสินค้าก็จะจัดส่งให้ท่านถึงบ้านนะครับไม่ต้องยุ่งยากในการออกไปซื้อข้างนอกด้วยหรือว่าถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็ลดราคาให้ค่อนข้างเยอะนะครับสามารถไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ